นางสาวดอกแก้วที่เป็นผู้ต้องหาเจ้าของบัญชีม้าที่รับโอนเงินจากนักเรียนหญิงชั้นม .หก ก็ถูกพนักงานสอบสวนเบิกตัวมาสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาฉ้อโกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะตอนนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาแล้วค่ะโดยพลตำรวจตรีชรินทร์โกพัตตาผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีห้าก็เปิดเผยว่าคำให้การของนางสาวดอกแก้วเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีแต่เมื่อตรวจสอบโทรศัพท์มือถือก็พบว่ามีรายละเอียดบางอย่างที่ไม่ตรงกับคำให้การโดยเฉพาะบัญชีของนางสาวดอกแก้วที่พบว่ามีสามบัญชีเป็นบัญชีที่ใช้ส่วนตัวแต่ว่ามีหนึ่งบัญชีที่มีรายการโอนเงินจากผู้เสียหายที่โอนมาซื้อโทรศัพท์ค่ะ
คือเขาเป็นเป็นบัญชีแรกนะครับ ที่รับโอนจาก คนตายนะครับ แต่ถามว่าเขาเกี่ยวข้องขนาดไหนเนี่ยต้องสอบให้พนักงานสอบสวนสอบให้ละเอียดนะครับ เดี๋ยวให้ท่านรองผู้บังคับการช่วยไป ควบคุมการสอบสวนว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องแค่ไหนแค่ไหนนะครับ
ด้วยพฤติการของกลุ่มขบวนการนี้เนี่ยค่ะมีการหลอกแล้วก็นำเอาบัญชีไปใช้ในการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยเข้าข่ายในลักษณะใดบ้างคะท่าน
คือตอนนี้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องสอบสวน เราเราเพิ่งรับโอนคดีมาเมื่อตอนเช้านะครับ ตามคำสั่งของท่าน ท่านผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนทางอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพราะนั้นก็ก็รีบประมวลรีบทำรีบออกหมายจับนะครับ ก็ในส่วนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวใครในกระบวนการที่เกี่ยวข้องผู้บังคับบัญชาก็ให้ถ้ามีหลักฐานถึงเราก็ดำเนินคดีทั้งหมดนะครับ
ขณะเดียวกันที่มีรายงานว่านอกจากนักเรียนหญิงชั้นม .หก ที่เป็นผู้เสียหายแล้วแล้วยังมีผู้เสียหายอีกสามคนอยู่ในพื้นที่กรุงเทพนะคะคาดว่าจะถูกหลอกให้ซื้อโทรศัพท์มือถือมีการมาแจ้งความไว้ที่สน.หัวหมากสน.บุคโลและสน.ห้วยขวางส่วนของคดีนี้จะเป็นความรับผิดชอบของตำรวจนครบาลที่เป็นเจ้าของคดีค่ะส่วนการขยายผลผู้เกี่ยวข้องเมื่อวานขอออกหมายจับบัญชีม้าไปแล้วสามคนอยู่ระหว่างติดตามตัวพบผู้ต้องหาหนึ่งคนอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายอีกสองคนมีความเคลื่อนไหวย้ายที่อยู่คาดว่าอาจจะหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วแต่เจ้าหน้าที่พยายามเร่งสืบสวนสอบสวนอยู่และวันนี้เตรียมออกหมายจับเพิ่มอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ร่วมขบวนการแต่ยังไม่ขอลงรายละเอียดค่ะ